โอ้ฮ้อนฮ้อน
อุ้ย
เอ๊ะ โอ้
ตัวเป็นตัวแบบนี้แล้วสะใจครับผม
โอ้ย
เคยคากิดีวะ
อืมมาล่ะ รสนี่ก็แซ่บเด้อ
อืม พี่มาเซ็นตรงข้างพี่ เห็นมี กับน้ำหมาลามันแบ่ง
ติดเล็กน้อย
เอา แบบมาก บริรสชาตินี่โดนแล้ว สุดยอดครับผม เดี๋ยวคือต้มเส้นสูบร้านต้มเส้นได้เลยนี่ <laughs> นี่
อืม
แกะเอาเด้อกิน ขอแล้วคานนี่
เจ้าก็ขอดากซะ
หวาน
นี่นี่
เด็ดเลยล่ะนั่นถ้าร้านต้มเส้นได้ดากได้หลายนะเว้ยจำถึงเลข
เปื่อยดีมัน
โอ้หรือว่าใบม่อนมาใส่เนาะต้มไก่เขาต้องใส่ใบม่อนเนี่ย ครับ หนูเด็ดเลย หารเย็นก่อน สูตรเส้นรอ
พอดีว่ากูว่า
โอ้แซ่บ
มันบ่อันเผ็ดมันบ่อันได้กินโพดไหม
คันแม่นรถเก่านี่แม่นรถเก่าสิแห้งกว่านี้อีกเด้นี่
รสเก่าเผ็ดครับ
มันมันอันนี้โพดรสรสเก่า
มันบ่ล้าปานใดครับรถนี่
อันนี้พอพอดีแบบคนไทยที่กำลังหัดกินนะ
อ่ะซอสพริกขี้ปูก่อน
อืม
แบบเข้มข้นครับกับซอสพริกขี้ปูนี่ยิ้มลายไง
โอ้บักพริกอันนี้แซ่บนะ
ในการไว้ พริกอยู่สวนก็มีเด้ตุ้มเม็ดนิดหน่อย
อืมเผ็ด
ผมสิเบิ่ง เราแซ่บครับผมลงเพิ่ม จัดจาน
โอ้ไก่เป็นโตเลยว่ะ
ต้องแบบนี้แหละ
นุกเอายับหนังมาแบบใส่ดูกนะ
บ่ทรมานน้องๆเลยครับรอบนี้ ตามใส่เบิร์ดฮอนนี่พอดีสุดยอดเลย
เนี่ยน้ำมัน
ก็จะเริ่มเย็นลิ้นจักหน่อยแล้ว
แต่ ที่ที่บักพริกแถมมาให้นะนั่นนะครับรสนั่นน่ะสุดยอดเลย ของแท้อีหลีรสน่ะ
ใส่ลองเส้นกันนะ
แซ่บ พี่หน้าอกมันทางใน แกะเลย ขาวๆเลย พอดีแล้วบ่บ่จิ้มกันบ่มานี่จิ้มลูกชิ้น
แซ่บเลยดูจริงๆหวาน
อิหยังนี่
ผักตัวนั้นลืมลืม
พักกัน พักยังก่อนผักน้ำพุ่ง
น้ำผักน้ำครับ ถ้ามักหวานกับน้ำจิ้มลูกชิ้นบุรีรัมย์ อืม
อืม
แซ่บมากเฮ้ยผักก็น่าลืมตัวนี้
สุดยอดสุดยอด บอกเลย
แซ่บแซ่บ ต้องกับผัก อืม กาทั้งแซ่บ
มันเกิดมาพริกบ้าน
เออ
เอาพริกจริงๆ อืม
ผักผักน้ำ ลืมเก็บผักบุ้งมาใส่สวนหลาย ตอนมีผักน้ำครับรอบนี้เลยมาใส่ผักบุ้ง
อยู่บ้านบ่เผ็ดเด้อพริกนี่เผ็ดเกิน
เผ็ดแบบหอมๆนะครับ
บอกว่า
แซ่บมากครับผม
แบบนี้เลย
จับกันนะจับกันนะ
อืม
จับกันนะ
นี่ต้องจะกลับกับเพื่อน
คุณหนูบ่ได้เด้นี่กิน
ครับ
อืม
อือหือ
อืมรอ
ขอที่พี่ปูหน่อย
โอ้ นี่ใส่มือจับมันสิเลยนี่
สะใจ
ต้องแบบนี้
อืม
ต้องซดน้ำมันเด้ เป็นรสชาติ
แบ่งเป็นระบาดที่ในปาก
โอ้
มื้อแรกครับนี่หลังจาก
นี่ อันนี้แห้งเผ็ดคัก
งานหมอลำมันหนึ่งเขาเทียได้นี่
ครับแรกก่อน
เขาจะฝืน หลาดทั้งสองสูตรเลย
งานบ่ลำก็เป็นตะม่วนอยู่เหมือนเบิ่งไลฟ์สดเจ้าอยู่
แหลงมากับบัมบัมวะ
ได้สดยี่สิบวิ
ไอ้ตัวมีสัญญาณอยู่ก็เจ้าก็ตั้งห่านหมูมีสัญญาณกันวะ
บ่ว่าคนมันหลาย
คนมันหลาย
อืม
มันเลยแย่งสัญญาณกัน
อืม
เห็นบ่ค่อยได้ดอก
คือจังไวไฟนี่
ยอดเลยครับ เข้าใจ งัดเข้าไปครับผมอ่าครับผม
อืม กินทอด
เอาเลยเอาเล่น
กินทอดคิ้วอ้วนเนี่ยตัวหนึ่งเหมือนใส่ผู้เดียว อยู่ในเฮียนผมเหมือนใส่โอ้ตัวหนึ่งเนี่ย
คนกิน หลายก็หลายก็ยังกินจะแซ่บพร้อม อืม
ก็
ยังส่งไปที่นี่ เดี๋ยวพอดีโอ้โหดีตาดูด้วย
อืม
กินมือครับยังสะใจ
สดน้ำไอ้แซ่บ <laughs> แซ่บน้ำดีวะ
กินน้ำจิ้ม
มีเครื่องในผมตัวนี้บ่มีวะ
ผมนี้เขาออกไปแล้ว ข้างในขายต่างหาก
ไก่แช่แข็งไม่มีแล้ว แช่ไปนองแล้ว ปากเลยครับผม มันแซ่บครับเรื่อยๆ
อุ้ย
ใช้มือไปเลย
อืม
นี่
เอาไปเลย
ยังขายแบบอิ่มเลยว่ะอิ่มเลย
นี่
ในการดีๆน้ำมันไหม
แก้มบ่แดงกับกัน
บ้า
งูปากแดงแล้ว
อันน้องเขาทักแดง แดงเกิน ตอนโจทย์เลยว่า ตอนกินปอบกินเลือดไปเลย สู่เสียงต่อ คุณนะอกมันมันเต็มเต็มอยู่นะ
อืมตัวใหญ่
เหลือแล้วก็เอาน้ำซุปเนาะเอาวุ้นเส้นลงเป็นต้มเส้นได้ก็เอาไว้นี่ สบายเลยเลย
โอ้โห
มันเหนือหลายเลยเนาะไก่พันธุ์นี่แม่
โอ้โห
ดีตากันเลยนี่ ไก่เขาจะเห็นเขามันไก่ละไก่ซุป ค้อนก็ได้วะ กินยากเลย
ไก่พันธุ์นี่เอามาต้มนี่บ่แซ่บเด้ต้มบ้านๆเฮา
งานต้องเฮ็ด
ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อันนี้
ต้มมันต้มมันบ้านต้องไก่บ้านของแท้
มาลาบ่ถึงใจบ่เลยบ่ยอม บ่ลามากปานใดครับผม อยากให้รุ่นแบบละลากินที่หูกันเลยล่ะ
เมื่อทุงเดือนเลย
เสร็จบำรุงก่อน